สวัสดีครับคุณพี่อาสานะครับ งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดสลับไฟมิเตอร์ TOU Tod นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เป็นแบบระบบไฟ3เฟสนะครับ แล้วก็เป็นแบบเฟสตรงกันนะครับ ตัวนี้ TOU นะครับ ก็จะมีช่องต่อไฟนะครับ TU L1 L2 L3 TOD L1 L2 L3 neutral ใช้ร่วมกันนะครับ magnetic ตัวที่1นะครับ ควบคุมการทำงานฝั่งมิเตอร์ TOU magnetic ตัวที่2นะครับ ควบคุมการทำงานฝั่งมิเตอร์ TOD ครับผม ช่องด้านล่างนะครับ เป็นช่องต่อไฟไปใช้งานครับผม timer 2ตัวนะครับทำหน้าที่หน่วงเวลาให้เกิดการ overlap กันนะครับ ขณะที่มีการสลับไฟนะครับ ตัว timer เอ้ยตัวรีเลย์3ตัวนะครับทำหน้าที่นะครับ สั่งให้ตัว magnetic สลับ 1 ตัวและอีก 2 ตัวทำให้เกิดการ overlap กันนะครับ ตัว digital timer นะครับ ตัวนี้ตั้งเวลาเพื่อที่จะควบคุมให้ตัว magnetic นะครับทำงานตามช่วงเวลาที่เรากำหนดนะครับ คือเลือกใช้ไฟครับว่าจะเลือกใช้ไฟจากมิเตอร์ไหนช่วงเวลาไหนนะครับโอเคครับ ก็ด้านหน้ามี selector switch นะครับ เลือก auto off manual ถ้าบิดไปที่ auto ก็คือให้ตัว digital timer เป็นตัวควบคุม ถ้าบิดไปที่ manual นะครับ ระบบจะเลือกใช้ไฟจากมิเตอร์ TOU อย่างเดียวครับผมเดี๋ยวมา test ให้ดูเลยนะครับ ช่องต่อไฟอธิบายแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมบิดสวิตช์ไปที่ auto นะครับ บิดสวิตช์ไปที่ auto นะฮะแต่ตัวนาฬิกาผมปิดไปที่ off อยู่นะครับถ้าเดี๋ยวผมบิดไปที่ auto นะครับ ระบบจะสลับนะครับ ให้ตัวมิเตอร์ TOU ทำงานทำงานแล้วนะครับ มัน overlap กันอยู่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้มันจะเด้งขึ้น เด้งขึ้นแล้วฮะ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้กรณีที่เป็นช่วง off peak เอ้ยเป็นช่วง peak ตัว timer จะสั่งงานให้เลือกใช้ไฟจาก TOD อย่างเดียวก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเด้งขึ้น ตัวนี้จะยุบนะครับ เนี่ยสังเกตได้นะฮะเรียบร้อยนะครับ กรณีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ กรณีวันหยุดนักขัตฤกษ์เราบิดสวิตช์ที่หน้าตู้นะครับ ไปที่ manual เดี๋ยวระบบจะเลือกใช้ไฟจาก TOU ให้นะครับ ดับแล้วฮะไป TOU ถ้าบิดไปที่ auto นะครับ กรณีวันไม่ใช่วันนักขัตฤกษ์นะครับ มันก็จะเลือกใช้ไฟสีส้มนะครับนะตัวนาฬิกาเนี่ยครับต้องอยู่โหมด auto นะครับ อยู่โหมด auto แต่วันนี้มันเป็นวันเสาร์วันที่ผมทำคลิปเนี่ยมันเป็นวันเสาร์มันก็จะต้องใช้ไฟจาก TOU ครับผม งานเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจัดส่งให้เลยนะครับ คุณพี่นะครับ พี่ท่านใดนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ชุดสลับมิเตอร์ TOU TOD นะครับมีแบบ overlap กันนะครับ แล้วก็มี2วงจรนะครับ มี2วงจรนะครับ เฟสเดียวกันกับคนละเฟส ถ้าเฟสเดียวกันนะครับ ก็จะทำให้มัน overlap กัน แต่ถ้าเกิดคนละเฟสมันจะ overlap กันไม่ได้นะครับ เวลาสลับไฟตัวอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะครับ มันก็จะกระพริบนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นแบบเฟสเดียวกันนะครับ สังเกตแสงไฟได้เลยนะครับ มันจะไม่มีการกระพริบเลยสังเกตได้เลยนะครับ เราไม่รู้สึกเลยนะครับว่ามีการสลับ ครับ มีสมาชิกท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ ช่าง เอ็ม เบอร์โทร 0865175083 ยังไงก็รบกวนติดตามผลงานทาง YouTube ด้วยนะครับ นะ ก็งานก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ติดตามเข้ามานะครับ อาทิตย์หนึ่งก็งานเข้าประมาณ 2-3 ชุดนะครับ 3-4 ชุดนะครับ ก็ทำทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาทักทายคุยกันนะครับ สอบถามข้อมูลการใช้งานข้อมูลการติดตั้งนะครับ ยังไงก็สนใจสอบถามได้นะครับ แอดไลน์ได้นะครับ เบอร์โทร 0865175083 สวัสดีครับ